สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งอย่างที่เราทราบนะครับว่าทางฝั่งกัมพูชาจะมีไอดอลแล้วก็มีคนดังรวมไปถึงอินฟลูเอนเซอร์หลายๆ คนออกมาเคลื่อนไหว ก็เรียกว่าเหมือนมาเสียม แล้วก็ทำให้เกิดประเด็นขัดแย้งความเกลียดชังระหว่างกัมพูชากับไทย จริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นทางฝั่งไทยที่จะพยายามชี้แจงแล้วก็อธิบายข้อมูลตลอด แต่ว่าทางฝั่งเขาเนี่ยเหมือนก็ไม่ยอมรับฟังแล้วก็มีการบูลลี่ไทยในหลาย ๆ เรื่อง จริง ๆ นะครับต้องบอกว่าก็ต่างคนต่างบูลลี่แหละมีบูลลี่ทางเขาบูลลี่เราทางเราบูลลี่เขาแต่ถ้านับเลยนะครับทางเขาเนี่ยเริ่มก่อนทั้งที่เราจะพยายามอธิบาย พอเราอธิบายแล้วเขาไม่ฟังก็มีการบูลลี่ เราก็มีการว่ากับทัวร์ลงอะไรต่างๆ นานา แน่นอนนะครับว่าอย่างที่ผมบอกว่ามีไอดอลแล้วก็คนดังหลาย ๆ คนไม่ว่าจะเป็นหมอเขมรรวมไปถึงไอดอลรวมแล้วก็คนนี้นะครับที่ต้องบอกว่าเป็นตัวตึงแล้วตอนนี้ก็ไม่ทราบข่าวข่าวแล้ว ล่าสุดนะครับจริง ๆ จะบอกว่าล่าสุดก็ไม่เชิง เพราะว่ามันมีการเคลื่อนไหวในลักษณะนี้มานานแล้ว ทางเขมรก็เล่นคำว่า don't Thai to me ซึ่งแน่นอนนะครับเป็นการบูลลี่เรื่องราวสมัยก่อนที่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นฝั่งสิงคโปร์แล้วก็มาเลเซียพูดถึงคำนี้ที่เอามาใช้กันเนื่องจากว่าก็จะมีนักการเมืองของเราที่มักจะพูดในลักษณะนี้แล้วมันเหมือนเป็นการโกหกเขาก็เลยบัญญัติศัพท์มาว่า don't Thai to me นะครับพอศัพท์นี้บัญญัติขึ้นมามันก็เลยก็ฮิตอยู่ช่วงหนึ่งทางฝั่งสิงคโปร์ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ว่ามันมีอย่างลักษณะอย่างนี้นะแต่เรื่องมันจบไปแล้วกัมพูชาเอามาเล่นไม่เลิกนะครับก็คาดว่าณตอนนี้เนี่ยทางไทยก็อาจจะเล่นกลับเหมือนกันเพราะก็มีความเคลื่อนไหวแล้วว่าน่าจะเป็นประมาณ Don't เขมร to me หรือ Don't Khmer to me หรือ Don't Cambodia to me นะครับซึ่งจึงต้องบอกว่าไอ้การบัญญัติเนี้ยถ้าเกิดว่ามันฮิตมากๆนะครับก็อาจจะมีสื่อเอาไปเล่นก็ได้ว่าเริ่มมีการบัญญัติศัพท์เพื่อเป็นการตอบโต้ทางฝั่งเขมรแล้วนะเท่าที่ผมดูก็เริ่มมีนะครับว่าคำว่า don't Khmer to me don't Cambodia to me หรือ don't เขมร to me เนี่ยก็ลักษณะของสิ่งของ คนคนเขมรหรือลักษณะของการพูดที่เป็นการพูดที่ไม่มีเหตุผลหรือทำพฤติกรรมที่ไม่ดีนะครับคือเท่าที่ผมมองเนี่ยมันมีบัญญัติไว้กว้างกว่าของไทยอย่างของไทยนี่ก็อาจจะเป็นการโกหกหรือโกงอะไรประมาณนี้นะครับ ให้ดูสักนิดนึงนะครับอันนี้เขาบอกว่าศัพท์แสลงที่กำลังฮิตในหมู่วัยรุ่นสิงมาเลเซียและสิงคโปร์ก็คือ Don't Thai to me แปลความธรรมดาอาจจะหมายถึงอย่ามาทำเป็นไทยกับผมถ้าแปลในความหมายของศัพท์แสลงก็คืออย่ามาโกงฉันอย่ามาโกหกฉันหรืออย่ามาต้มตุ๋นฉันแน่นอนนะครับว่ามันจบไปนานแล้วแล้ว Cambodia หรือเขมรเนี่ยก็เอามาเล่นก็คือเหมือนเอามาล้อเลียนมาบูลลี่ไทยก็เตรียมการตอบโต้กลับเช่นกันในคำว่า Don't Khmer Don't เขมรหรือ Don't Cambodia to me ซึ่งหมายความว่าอย่าทำพฤติกรรมอะไรที่มันแย่ๆซามๆอย่างที่คนเขมรทำนะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าคนเขมรเนี่ยทำในหลายๆพฤติกรรมเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบิดเบือนข้อมูลบิดเบือนข้อมูลโดยไม่มีแหล่งด้วยนะครับแหล่งมั่วๆพูดก็ไม่ฟังนี่ก็คือเขมรเขมรแบบแรกนะครับ หรือแสดงถึงการศึกษาหรือวุฒิภาวะที่ค่อนข้างน้อยอ่านี่ก็เป็นคำอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการศึกษาแล้วก็เรื่องวุฒิภาวะแล้วก็ เรื่องของพฤติกรรมเนรคุณทั้งทั้งที่เราเคยช่วยเหลืออะไรต่างๆนานาแต่เหมือนว่าลืมบุญคุณอะไรประมาณนี้นี่ก็ Khmer อีกแบบหนึ่งแล้วก็ Khmer แบบสุดท้ายก็คือเคลมนะครับการเคลมดังนั้นถ้ามีการพูดว่า don't Khmer to me don't เขมรหรือ don't Cambodia to me ก็หมายถึงการบิดเบือนข้อมูลการแสดงการศึกษาหรือพุทธิภาวะที่น้อยและไม่มีเหตุผลนะครับแสดงพฤติกรรมเนรคุณแล้วก็การเคลมก็ถือว่าเป็นการตอบโต้กันไป แน่นอนนะครับถ้าดูองค์ประกอบนี่ก็ ทางไอดอลคนดังอินฟลูเอนเซอร์ของเขมรหลายคนเหมาะมากๆนะครับที่จะเจอคำว่า Don't Khmer to me โดยเฉพาะไอดอลคนนี้หายเงียบไปเลยสำหรับดาว TikTok ท่านนี้ไม่ทราบว่าที่เขาโดนไล่ออกนี่จริงหรือเปล่าหลายคนก็บอกว่าอาจจะไม่จริงเป็นการสร้างเรื่องเพื่อกลบให้มันเงียบอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เงียบไปเลยไม่ทราบว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ผมก็อยากจะทราบเหมือนกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ